Sweet flower เป็นดอกไม้ที่มีน้ำตาลค่อนข้างสูง ถึงมันจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ แต่แค่ได้มองก็ทำให้จิตใจของข้าสงบลงได้ เพราะงั้นข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้ามาแตะต้องสวนดอกไม้ของข้าเด็ดขาด แช่แข็งพริบตา อย่าแตะเขาของข้านะคะ ระวัง อย่านอนใกล้พวก monster อะเอ๊ะ เมื่อกี้ข้าหลับไป งั้นหรอกเหรอ ที่แท้ ก็เป็นแค่ความฝันสินะ บอลน้ำแข็ง จงร่วงโรย